ซื้อดอกไม้มา อันนี้ดอกดาวเรืองเนี่ย
まだまだ。
นี่วางไว้ตรงนี้ บักนาวพี่น้อง เนี่ย ช่วงหน้า กินบ่เบิดเอาให้แม่ ไม่ใช่เฟดโอลีนะบดอะไรก็ได้
オールでしょ。
You กิน before 辛い
うん、辛いだろ。
そう辛い
うん。
but อร่อยสุโคเรียน
あ、あ、うん。あ。
บักนาวพี่น้อง เนี่ย ช่วงหน้าหนาวตัดหมอถิ่มหมอเริ่มปรุงมาแล้วจ้ะเนี่ย เนี่ยหน่อเต็มเลย เปลี่ยนกระถางให้ เปลี่ยนกระถางให้หมอว่าไงกระถางสูง เนี่ยเริ่มออกมาแล้ว เนี่ย
さすが前ピンクカラーだな。
มะนาวไทยนะเนี่ย ปลูกด้วยกับมือ2 ปีแล้ว
こうなったのね。
กินบ่เบิดเอาให้แม่ มันกินบ่เบิด มันกินบ่เบิด สองแฮนดิลูกสองแฮน สองแฮนคนใส่กันทำเป็นหรือเปล่านะ
この心配。
โอเค bye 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 ค่ะป๊าป๊า bye bye
バイバイっての。
ซื้อดอกไม้มาวันเนี้ย ซื้อดอกไม้มา อันนี้ดอกดาวเรืองเนี่ย
まだまだまだ。
ไม่รู้มันชื่อดอกอะไรแต่ละดอก
あ、じゃあまだまだ。
เนี่ย ซื้อดอกไม้มาพี่น้องเนี่ย เป็นคือผักเนาะ คล้ายๆผัก อันนี้ผัก เดี๋ยวเราจะไปสวน เนี่ย เราจะไปปลูกที่สวนซื้อมา พริก มะเขือ ม่วง นี่ก็ดอกไม้ ไม่รู้มันชื่อดอกอะไรนะ อันนี้ดอกดาวเรือง ดอกไม้ญี่ปุ่น จะไปสวน อันนี้ผักอะไรนะ ผักอะไรอะ แต่พี่น้องสิไอ้นะเปลี่ยนกระถางตัวไหนจ้ะ สิเปลี่ยนกระถางสิเอาผักมาใส่ เนี่ยมันเรียกผักอะไรป้าป้าเนมอะไรอะ
レタス。
ซื้อมา90 บาท
レタス。
ฮะ
レタス。
เลตาสุด
うん。
เลตาสุดเพิ่นว่าเลตาสุด เลตาสุดงามได้เหรอพี่น้องนะงามเป็นคล้ายๆคือดอกไม้ เนี่ยเดี๋ยวสิเอาต้นไหนเนี่ยมันเป็นต้นมะลิจ้ะตรงไหน เนี่ยต้นมะลิเนี่ยมันก็บ่ตายดอกว่า แต่ว่าสิ หน้าฮ้อนหมอสิไอเนี่ยมันหมอถดถึกแดดมันสิงามเลยเนี่ย เนี่ยเดี๋ยวสิเอาออกจ้ะเดี๋ยวเราจะเอาลงตรงนี้ จะเอาลงเอาลงจ้ะ นะพี่น้อง จ้าก็ได้แค่นี้ก็ได้กินผักแล้ว บ้านเขาก็เอิ้นผักสลัดแล้วเนาะ เนี่ยกรอบๆแบบนี้ เดี๋ยวสิเอาหมอไปวางไว้ตรงใดล่ะ วางไว้ตรงใดดีเนาะตรงนี้ ตรงนี้ว่าจ้าพี่น้องเนี่ย นี่วางไว้ตรงนี้ โอเคเนี่ย